สำหรับตัวข่าวนี้นะครับผมก็จะเป็นบอกประมาณว่า เดี๋ยวเขาจะมีเหมือนการฉลองครับผมในช่วงเทศกาลเนี่ยเนาะเพราะว่าเดือนธันวาคมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเดือนเทศกาลแบบ เยอะเลยแหละ ที่มันเยอะอะไม่ใช่เพราะว่ามีวันพิเศษเยอะนะแต่หมายถึงว่า <laughs> ตั้งแต่วันที่25อย่าง ที่จริงอย่างถ้าที่ทำงานผมอะเขาก็จะแบบหยุด บางคนเขาหยุดตั้งแต่แบบ20หรืออะไรอย่างงี้เลยเพราะว่ามันก็หยุดยาวไปเนาะจนถึงช่วงปีใหม่นะครับ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างมาให้ทำกันซึ่งจริงข่าวนี้มันมีมาตั้งแต่วันที่3ธันวาคมแล้วอันนี้ผมก็ทำช้าไปเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ตามข่าวสารมาก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับผมรวมไปถึงว่าที่สำคัญเลยคือ stream ครับเพราะอันนี้เราจะเป็นกิจกรรมที่ว่ากันด้วยเรื่องของ Community Contributor โดยเฉพาะเลยรวมไปถึง ของช่องทางการเกมด้วยนะครับผมที่เรามาดูกันครับผมว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็อันนี้เขาจะแนะนำว่าให้คุณเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ World Tank Asia นะครับผมที่เพื่อที่จะว่าติดตามดูข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ stream ที่จะมีขึ้นนะเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะแจ้งล่วงหน้าก่อนประมาณสักวัน2วันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้คือจะเป็นตารางนะครับผมก็ stream ทางการครับผมเรามาดูกันก่อนว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างเพื่อให้เข้าใจง่ายเรามาดูนี่กัน คือคุณจะได้ชุดซ่อมใหญ่ชุดปฐมพยาบาลใหญ่แล้วก็ เครื่องดับเพลิงอัตโนมัตินะครับผมอย่างละ3ชิ้นเมื่อคุณดูครบเนี่ย60นะ60นาทีนะครับผม เมื่อคุณดูครบ90นาที คุณมีสิทธิ์จะได้รับอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้มีสิทธิ์นะครับ วันพรีเมียม1วันวันพรีเมียม1วัน ไม่ก็คุณจะได้เป็นกล่องใหญ่1กล่องเป็นกล่องปีใหม่นะครับผม กล่องปีใหม่ก็จะให้ของรางวัลเป็นหินคริสตัลเนาะ สีฟ้านะครับผม ตารางครับผมตารางจะต้องดูที่ช่องทางการครับช่องทางการของ World Tank Asia นะครับผมที่ Twitch โดยของเกาหลีก็มีไปแล้วนะผมเมื่อวันที่9วันของญี่ปุ่นมีไปแล้ววันที่9แล้วก็ของจีนมีไปแล้ววันที่13แล้วก็จะมีของไทยกับของ จะมีของไทยกับของ โซนจะมีของไทยกับของภาษาอังกฤษครับผมของไทยนะผมจะมาวันที่20เวลา 18 นาฬิกาบ้านเรานะครับผม 19 นาฬิกานี้ที่เห็นคือจะเป็นของเวลาสิงคโปร์ดังนั้นของเราลบมา1ชั่วโมงก็จะเป็นเริ่มที่เวลา16เอ้ยขอโทษครับเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนั่นเองส่วนของอังกฤษนะครับผมก็น่าจะนำ stream โดยโคนันเนาะ ก็จะเป็นเวลา 19:45 น.ของบ้านเรานะครับผมดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูช่องไทยแล้วเรามาช้าเกินเช่นคุณเพิ่งกลับมาถึงบ้านตอน 1 ทุ่มคุณก็ถ้าเกิดของไทยยัง stream อยู่คุณก็อาจจะนั่งดูเขาไปก่อนสมมุติถ้ามันหมดมากลางคันเช่นเฮ้ยเขา stream แค่ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็กลับบ้านถึง 1 ทุ่มแล้วคุณดูถึงแค่ตอน 2 ทุ่มคุณก็รออีกหน่อยนึงเพื่อที่จะรอเขาส่งไม้ต่อให้หรือว่าเขาอาจจะปิดไปเลยแล้วก็ คุณก็รอไปดูของอังกฤษดูได้นะครับผมตอนเวลา 19:45 น.นะครับผมของช่องอังกฤษเนาะช่องก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละ ไม่ใช่อยู่ข้างๆกันก็ใช้ได้ว่าใช้ช่องเดียวกันเลยนะครับผมคุณเปิดทิ้งไว้ก็ได้แหละมันก็น่าจะนับให้ ก็ลอง refresh ลองเช็คดูเวลาแล้วครับผมอันนี้สำคัญมากว่า บางทีเนี่ยระบบของ Twitch มันมีปัญหามันไม่นับเวลาให้ ซึ่งเอาตามตรงอะทีมงานของทาง World of Tanks ทำอะไรให้มากไม่ได้ยกเว้นว่ามันเป็นผลมาจากการที่ การทีมงานตั้งค่าไม่ดีหรือมีปัญหาที่การตั้งค่าของทีมงาน World of Tanks เอง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ซึ่งส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเป็นปัญหาทั่วไปอะมันจะไม่ใช่ปัญหากรณีเช่นนั้นนะครับผมดังนั้นก็ ลองเช็คดูนะครับผมเช่นเอ้ยทุก30นาทีอะไรเงี้ยลองมาเช็คดูเพราะนี่มันเป็น drop สั้นๆอะ drop แบบ60นาทีมันก็น่าจะพอรู้ผล60นาทีเอ้ยของขึ้นไหม ดูต่ออีก30นาทีก็ได้ของแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะ ใครสงสัยอะไรก็เข้าไปดูใน drop guide ได้ แล้วก็ ส่วนในของ Community Contributor ก็จะมีกิจกรรมไปแล้วตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่12นะครับผม เป็นเปิดกล่องเนาะ วันที่กิจกรรมช่วง2เนี่ยก็คือกำลังดำเนินอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไป stream ตอน วันเสาร์อาทิตย์นะครับผม ทุกวันเสาร์อาทิตย์ตอนเวลาตั้ง 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็น Winter Warfare นะครับผมเป็นโหมดใหม่เนาะโหมดฤดูหนาว แล้วก็จะมีตัว มันก็จะมี stream ตอนช่วงวันที่ 21 ถึง 22 เป็น stream พิเศษนะครับผม ก็จะมีของแจกด้วย แต่ว่าอะไรเขายังไม่เปิดเผยมามาก แล้วก็วันที่ 1 วันที่ 9 ครับผมก็ จะมี กิจกรรมเนี่ยแหละ แต่เขาก็ยังไม่บอกมาว่ามีอะไรบ้าง โอเคประมาณนี้ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้ตามข่าวแล้วก็ลอง mark วันไว้เลยก็ได้ครับผมเช่นจริงๆแล้วมันเปิดทิ้งไว้อะโดยที่แบบไม่ต้องเปิดเสียงยังได้เลยแต่ขอให้เปิดแล้วเป็นเปิดตรงหน้าจอทิ้งไว้อะเปิดในมือถืออะไรก็เปิดได้ เปิดหน้าจอทิ้งไว้เหมือนกับว่าให้มันนับแต้มดูตลอดอะแค่นั้นเอง ง่ายมากเลยครับกิจกรรมนี้โอเคประมาณนี้ครับ